ซาเล้งครับซาเล้งซาเล้งมาแล้วครับผม ใครสนใจซาเล้งถูกๆสวยๆพร้อมใช้ครับผม แม่มันสุดจัดจริงๆครับ ทุกวันนี้ก็หาดูได้ยากครับผม อาจจะเคยเห็นอยู่แถวตลาดสด อ่ะ เอาใครสนใจคันนี้ครับผมขายอยู่ 9,000 บาท รถซาเล้ง นะ ฮอนด้า รุ่นไหนนี่ไม่แน่ใจครับใครทราบคอมเมนต์กันด้วยครับผม ขายเพียง 9,000 บาทครับผมใครสนใจ เอาไปใช้งานเลยครับผมตัวนี้พร้อมใช้ครับ สตาร์ทติดพร้อมใช้งาน นะแต่ไม่วันนี้ไม่มีพรีเซนเตอร์มาลองให้ดูครับผม แต่รับประกันครับ โอ้โห ใครที่กำลังมองรถซาเล้งไว้ขนส่ง สินค้าต่างๆนี่มาจับมาจองเป็นเจ้าของได้ครับผม นี่ มีกระจกซ้ายขวาให้ดูนะครับ แม่บอดี้เต็มครับผมเครื่องยนต์ รอบคันนี่สุดยอดครับผม โอ้โห 9,000 เท่านั้นครับผม ไวๆหน่อยครับผม มาดูได้ครับ รถซาเล้ง นะ ขึ้นมาอย่างดีครับทุกคน ใครพร้อมจบก็ เอาไปใช้งานได้เลยนะซ้ายขวาก็มีที่ให้นั่งด้วยนะครับผม สำหรับโดยสารนะครับ ไกลๆนี่ เอาไปดัดแปลงสภาพเป็นรถ ขายลูกชิ้นขายก๋วยเตี๋ยว หรือว่าจะขาย สินค้าค้าขายต่างๆครับผมได้ทุกอย่างครับ นะ เอาขายตามสภาพเด้อพี่น้อง 9,000 บาท ราคานี้ ใครจบจบแล้วจบเลยครับผมนะเอาบ๊ายบายครับสวัสดีครับ